ถ้าดูจากมุมนี้จะเห็นสวยงามเป็นโอ้โห ทุกคน ถ้าทุกคนเห็นนำต้อนี่ถ้ามาเห็นสดๆนะคะ แบบว่าสิทึ่งไปหมดเลยค่ะ แถบป่าแถบเนี้ย จะขาวเต็มไปด้วยดอกไม้ขาวเต็มป่าเลยค่ะ ดูค่ะ สวยงามสุดๆเลยค่ะทุกคน ในป่าตรงนี้ อันนี้ดอกอะไรเนี่ย ที่เขาว่ากระเจียวป่าหรือเปล่าคะทุกคนคะ นี่ค่ะ ที่เขาว่ากระเจียวป่าหรือเปล่าต้อก็ไม่รู้นะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวต้อต้อง search ดูใน Google ค่ะ ดูค่ะ เต็มไปหมดเลยตรงนี้ ดอกไม้สวยงามมาก ค่ะ ต้นอะไรต้อต้องเอาไปดู search ดูแป๊บหนึ่งก่อนนะคะทุกคนแป๊บหนึ่งค่ะ มันเหมือนที่เขาว่ากระเจียวป่าหรือเปล่าคะ ถ้าเป็นกระเจียวป่านี่สวยเลย ป่าตรงนี้จะดอกไม้สวยเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยเป็นเนินเขาเลยค่ะ สุดยอดเลยอะ่ะ เจอเห็ดด้วยค่ะ ไม่รู้เห็ดอะไรแต่มันแห้งของปีที่แล้วค่ะ สืบกลิ่นไอธรรมชาติค่ะทุกคนสีเขียวมาแล้วค่ะ กลิ่นไอธรรมชาติ ก็จะพาทุกคนชมดอกไม้ชมบรรยากาศ ความสวยงามของธรรมชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วต้อก็จะพาทุกคนไปเก็บผักต่อนะคะ ไปกันค่ะ มาค่ะ บัดนี้มาพี่น้อง มาเก็บผักกุ่มนำกันเด้อจ้า บัดเนี่ย เก็บผักกุ่มด้วยกันค่ะ ขอเก็บผักกุ่มแซ่บๆ ไปกินกับส้มตำก่อนเด้อจ้า บัดนี้จ้าพี่น้องจ๋า มาค่ะ ลุยกันค่ะ ออกแล้วค่ะ ออกแล้ว ผักกุ่มบ้านเฮาจ้า ขอไปกินน้ำพริกหน่อยนะคะ ผักกุ่มเมืองนอกจ้ะพี่น้องจ๋า ผักกุ่มเมืองนอกก็คือผักเมเปิ้ลนี่แหละค่ะ หรือภาษาสวีเดนเขาก็เอิ้นว่าเลินเนาะค่ะ เลิน ส่ำนี้อ่อนๆ พอแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง เอาดองก็ได้แล้วค่ะ คันออกมาจั่งซี้ บ่ต้อง มันบ่ขมเลยนะจ๊ะพี่น้อง บ่ขมเลยนะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็สิขมแน่เนาะจ้า ขมอำลำแน่ ก็คือผักกุ่มบ้านเฮาล่ะจ้ะ รสชาติ แต่ว่าถ้าออกใหม่ๆ สิบ่ขมเลยนะจ๊ะ เราไปกินกับส้มตำกันค่ะวันนี้ค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติไปนำจ้ะ เสียงนกฮ้องยามเช้า เก็บไปดองด้วยค่ะ เอาไปดองนำก็ได้เนาะจ้า แต่ว่าช่วงนี้ต้อขอกินก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ามันอ่อนๆ ขอเอาไปกินกับส้มตำน้ำพริกก่อนเนาะจ้า ถ้าเราไปดองก็อร่อยเลย ช่วงนี้ค่ะ สิบ่มีรสขมเลยละจ้ะ เก็บผักป่าสวีเดนค่ะทุกคน ดอกกำลังพอคำเลยจ้า ดอกพอคำ ดูจ้ะ ต้นนี้บ่สูงจ้ะ ต้นบ่สูง ต่อเก็บได้พอดีพอดีเลยจ้ะ ส่วนมากที่นี่เขาจะเป็นต้นไม้ประดับนะคะทุกคน เพิ่นสิเฮ็ดเป็นต้นไม้ประดับ แต่ก็เป็นอาหารผักของเราค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งมัน นี่ค่ะ กำลังออกเต็มเลยจ้ะทุกคน กำลังออกเต็มเยอะมาก ต้นบ่สูงเก็บได้พอดีค่ะ เก็บได้พอดี ผึ้งก็ออกมาหาเกสรดอกไม้ค่ะ วันนี้ต้อก็เก็บยอดผักกุ่มมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ เราก็สิเอามาให้เพื่อนคือเก่าแล้วเนาะจ้า เพราะว่าเพื่อนคนนี้เพิ่นชอบให้ต้อเก็บผักให้กินเนาะจ้า เพราะว่าเพิ่นบ่กล้าเก็บเองนะคะ เพิ่นว่าคันต้อเก็บให้เพิ่นก็มั่นใจเนาะค่ะ เพิ่นมั่นใจกิน แต่ว่าเพิ่นชอบกินผักป่าคักค่ะ คนนี้ค่ะ เป็นเพื่อนร่วมงานคนไทยนะคะ ที่ทำงานอยู่กับต้อจ้ะ เดี๋ยวต้อจะเอาผักกุ่มไปให้เขาด้วย แล้วต้อก็จะเอาไปกินกับส้มตำด้วยนะคะ เก็บเองกินเองค่ะ กินนะคะ บ่แม่นบ่เอาถิ่ม บ่ได้เอาถิ่มนะคะ ต้อกินทุกครั้ง แล้วก็เก็บพอกินด้วยค่ะ ไม่เก็บเยอะเกินไป แล้วก็เก็บพอกินนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้มานี่ กินกับส้มตำอร่อยมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้ต้อก็มาทำงานนะคะ หวาน อร่อยมากเลย บ่ขมค่ะ บ่ขมเลย อร่อยจริงๆ ค่ะ หอมด้วย เหมือนดอก รู้สึกว่าหอมคือดอกไอ้ ดอกฝรั่งแหมจ้า ดอกฝรั่งอหย่าง หมากสีดาแหม อร่อย อร่อยมากค่ะ ต้อสิเอาไปให้เพื่อนก่อนด้วยจ้า ค่ะ ต้อสิเอาไปให้เพื่อนนะคะ แต่ว่าต้อบ่สามารถสิถ่ายในโรงงานได้เนาะค่ะ ต้อสิถ่ายจั่งซี้ให้ทุกคนดูค่ะ เธอ ฉันมีผักมาให้เธอด้วย
ขอบคุณค่ะ
เอาสิซิมให้เบิ่ง ถือถุง ถือถุง บ่ถ่ายแล้ว มันอร่อย ถ้าเธอไม่กินตอนนี้เธอจะเสียใจ อร่อยมาก ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง ไม่ขมเลย
โอ้ หวาน
หวานใช่ป่ะ